วันนี้จะพูดถึงเรื่องของยาเชื้อรา ไหนเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ หลายๆ คน มีใครบ้างไหมที่ไม่รู้จักยาป้องกันกำจัดเชื้อราในพืชนะ มีไหม ไหนใครที่ยังไม่รู้จักยาเชื้อราที่ผมพูดอยู่เนี่ย ยกมือขึ้น หรือไม่ก็ลองทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปวิดีโอดูก็ได้ครับว่ามันคืออะไร มันเป็นยังไง มันใช้กับอะไร มันมีวัตถุประสงค์และเป้าหมายอะไร ถามไว้ได้ครับเพื่อนๆ ถ้ามันไม่ได้มีอยู่ในเนื้อหาของคำอธิบายในคลิปวิดีโอเนี่ย เดี๋ยวเราจะมาตอบให้เป็นเรื่องๆ เอา ในช่วงนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าผมไม่พูดถึงเรื่องยาเชื้อราเนี่ย ก็เดี๋ยวก็จะตกเทรนด์ครับเพื่อนๆ เพราะอะไร แน่นอนครับ ถ้าพูดกันในมุมมองของคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับสารป้องกันกำจัดเชื้อรา ฤดูกาลนี้เป็นฤดูกาลที่ทำให้เขามีรายได้เป็นกอบเป็นกำเลยล่ะครับเพื่อนๆ เพราะว่าค่านิยมที่เราถูกปลูกฝัง แล้วก็ถูกมอมเมามาในแบบผิดๆ มาโดยตลอดนะครับ ว่าปัญหาข้าวที่มันเกิดขึ้นในนาข้าวเราแต่ละเรื่อง แต่ละเรื่อง แต่ละเรื่องอ่ะ ล้วนแล้วแต่ถูกโน้มน้าว หรือก็ถูกผลักดันโอนเอียงไปทางด้านยาเชื้อราจะเป็นหลัก เราไม่ได้ถูกจะทำให้เชื่อและเข้าใจความจริงที่กระจ่างชัดว่าต้นตอของปัญหาทุกเรื่องที่เกิดขึ้น มันมาจากเรื่องปัจจัยพื้นฐานที่เราจัดการในนาข้าวเราไม่เป็นระบบ ดังนั้นวันนี้จะมาพูดเรื่องเรื่องหนึ่งที่ทุกคนน่าจะยังไม่รู้เลย เพื่อนๆ รู้ไหมครับว่ายาป้องกันเชื้อราที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ มันมีทั้งข้อดีและข้อเสียอยู่ในตัวของมันเองเลยครับเพื่อนๆ ไหนใครที่พ่นยาเชื้อรา 7 วันครั้ง 10 วันครั้ง 15 วันครั้งบ้างครับ ไหนยกมือหน่อยครับเพื่อนๆ ยกมือหน่อยครับ เพื่อนๆ รู้ไหมครับว่ามันมีพิษภัยแฝงอยู่ในยาเชื้อรานั้น ผมจะพูดถึงข้อแรกเลยนะครับ ถ้าคุณใช้ยาเชื้อราถี่ๆ ติดๆ กัน อย่างเช่น สัปดาห์ละครั้ง 10 วันต่อครั้งเนี่ย ผลมันจะเกิดอะไรขึ้นกับต้นข้าวของคุณเนาะ คือเราต้องเข้าใจกลไกการทำงานของมันหลักๆ นิดนึงนะเพื่อนๆ นะ ว่ายาเชื้อราเนี่ยในแต่ละกลุ่มเนี่ยมันมีกลไกการทำงานที่มันแตกต่างกันออกไป แต่โดยหลักแล้วเนี่ยมักจะหนีไม่พ้นนะในเรื่องของการไปชะลอ ไปยับยั้ง ไปหยุดยั้งอาหารของเชื้อรา จากเรื่องของการเผาทำลายตัวมันเองเลย ตัวของสปอร์ที่มันเป็นเส้นใยที่มันเจริญเติบโตอยู่ในใบข้าวต้นข้าวเมล็ดข้าวเราเนี่ย อีกเรื่องหนึ่งที่มันสำคัญที่เป็นกลไกการทำงานของยา ก็คือเรื่องของการไปชะลอการเคลื่อนที่ของอาหาร ไปยับยั้ง ไปหยุดยั้งอาหารที่จะไปเลี้ยงเชื้อราพวกนี้ มันจึงทำให้เชื้อราพวกนี้อ่อนแอ พอเชื้อราพวกนี้อ่อนแอเสร็จปุ๊บ มันก็จะมีกลไกยาอีกตัวหนึ่งที่ทำหน้าที่ออกฤทธิ์ในการที่จะน็อกทำลายตัวของเชื้อรานั้นๆ เลย โดยหลักแล้วถ้าพูดเป็นภาษาบ้านๆ ก็โซดาไฟ อะไรอะแคลเซียมกำมะถัน อันนี้พูดเป็นภาษาบ้านๆเลยนะเพื่อนๆไม่เอาศัพท์วิชาการมาพูดแล้วนะในตัวยาที่เราใช้อยู่เนี่ยทุกวันนี้นะในกลุ่มของยาเชื้อราส่วนตัวรองตัวเสริมอะไรใครเขาจะ adapt สารในกลุ่มไหนเอามา mix นี่อันนั้นก็ว่ากันไปแล้วแต่บริษัทเขาจะมีวิธีการของเขา ทีนี้ปัญหามันคืองี้ครับเพื่อนๆเวลาเราพ่นมากๆอ่ะมันไปมีผลกับการเจริญเติบโตของพืชเราข้าวเราเพื่อนๆลองไปสังเกตดูนะครับไม่มียาเชื้อราตัวไหนนะครับเพื่อนๆที่ยิ่งพ่นแล้วข้าวยิ่งโตนะครับไม่มียาเชื้อราตัวไหนนะครับเพื่อนๆที่ยิ่งพ่นแล้วข้าวยิ่งงามนะครับไม่มีครับมันมีแต่เรายิ่งใช้นักเท่าไหร่เนี่ยพืชยิ่งชะงักเท่านั้น แล้วถ้าเราใช้เกินโดสเนี่ยการเจริญเติบโตของพืชหยุดทันทีเลยครับ แต่มันก็ดีในอีกมุมมองหนึ่งคือในกรณีที่เราพบการระบาดของเชื้อราที่มันแบบรุนแรงมากโหดร้ายมากเนี่ยการที่เราใช้ overdose เนี่ยกับกลุ่มยาที่อยู่ในกลุ่มพวกเผาทำลายเนี่ยมันก็จะทำให้โรคมันหยุดทันทีเลย แต่แน่นอนครับการที่โรคมันหยุดทันทีเนี่ยมันต้องตามมาด้วยผลข้างเคียงแฝงที่เราไม่พึงประสงค์ ก็คือเรื่องของการเจริญเติบโตของพืชเราข้าวเราเนี่ยหยุดด้วยเนาะนี่ก็คือเรื่องที่มันเป็นผลพวงแฝงเกี่ยวกับการใช้สารป้องกันกำจัดเชื้อราเอ้าถ้าพูดอย่างนี้แล้วไอ้การใช้แบบนี้มันมีเงื่อนไขแล้วมันมีปัญหา แล้วเราจะทำยังไงอะสภาพแวดล้อมมันก็ไม่เอื้อ แล้วถ้าเกิดเราไม่ฉีดมันก็ไม่ได้ ก็ใช้วิธีการจัดการปัจจัยขั้นพื้นฐานก่อนครับเพื่อนๆ มันก็จะทำให้ลดภาระของการจัดการเชื้อราลงได้ 50% แล้วอีก 50% ก็ไปควบคุมเรื่องอะไรครับ ควบคุมเรื่องธาตุอาหารพืช อันนี้ไม่ได้พูดถึงเรื่องของยาเชื้อราเลยนะ พูดถึงเรื่องของการจัดการพื้นฐาน เพราะการจัดการพื้นฐานมันเป็นต้นทุนที่ถูกมาก ถูกกว่าการที่คุณใช้ยาป้องกันเชื้อรามาจัดการปัญหาเชื้อราสาเหตุโรคในนาข้าวของคุณนั่นเองครับ เห็นหรือยังครับว่าปัญหาพวกนี้เพื่อนๆลองไปสังเกตดูนะครับ เวลาเราพ่นยาเชื้อราเนี่ยทุกกลุ่มนะครับ เวลาเราพ่นไปปุ๊บแทนที่ปัญหามันจะหยุดมันไม่หยุดนะครับ แล้วเพื่อนๆหลายคนยังสังเกตไม่เป็นเลยนะครับว่าเฮ้ยอาจารย์เชื้อรามันไม่หยุดอะเชื้อรามันยังเป็นอยู่เลย เดี๋ยวจะบอกให้เพื่อนๆหลายๆคนเข้าใจไว้นิดนึงนะครับกับวิธีการและก็เทคนิคในการสังเกตว่าเชื้อราที่มันเกิดขึ้นในนาข้าวเราเนี่ยมันมีวิธีการสังเกตยังไง ว่ามันหยุดหรือมันไปต่อ ถ้ามันหยุดนะครับเพื่อนๆสมมุติว่ามันเกิดอยู่ในวง A นะสมมุติว่ามันเกิดอยู่ในวง A เนี่ยเวลาเราฉีดพ่นไปปุ๊บเนี่ยในวง A เนี่ยมันจะมีผลคือใบที่มันเกิดการติดเชื้อจะแห้งยุบผุลงไป แต่วงการขยายวงกลมที่จะขยายออกเนี่ยไม่ขยายครับจะอยู่กับที่นี่คือการหยุดนี่คือการหยุดการเจริญเติบโตของเชื้อ หลายๆ คนยังโฟกัสผิดนะครับบอกว่าอาจารย์ฉีดแล้วก็ไม่เห็นหายเลยต้องใช้ยาอะไรดีแล้วต้องเปลี่ยนเป็นยากลุ่มไหนดีแล้วหลายคนยังโฟกัสไม่เป็นนะครับอันนี้ผิดนะครับผิดนะส่วนใหญ่เนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนน้องๆหลายๆคนที่เป็นกลุ่มใหม่ๆจะเป็นเคสหลังจะเป็นลักเลย ไม่อยู่ครับอาจารย์มันไม่อยู่ครับต้องเอายาอะไรดีครับผมต้องเปลี่ยนเป็นยากลุ่มไหนดีครับร้านค้าแนะนำอย่างนั้นร้านค้าแนะนำอย่างนี้มันก็จะเป็นบทบาทนี้เลยเห็นไหมครับเพื่อนๆสังเกตง่ายๆ คือถ้าวงที่มันเป็นมันไม่กระจายออกหรือขยายออกนั่นคือมันหยุดนะส่วนไอ้ใบที่มันเป็นอยู่แล้วมันจะแห้งและยุบและผุลงไปตามกาลเวลาของมัน แต่ที่นี่มันจะมีเคสอย่างนี้ครับเพื่อนๆที่มัน 50-50 กับการตัดสินใจว่ามันหยุดหรือมันไม่หยุดมันมีอย่างนี้ด้วยก็คือ ในแถบขอบวงครับเพื่อนๆมันจะมีอาการเหลืองอาการเหลืองอาการแบบเหมือนข้าวขาดธาตุอาหารนะครับนี่คือผลข้างเคียงของยาเชื้อราที่เราใช้ครับเพื่อนๆเพราะผมบอกแล้วเมื่อกี้ว่าถ้าเราใช้โดสสูงๆมันจะไปมีผลกับการเคลื่อนที่ของธาตุอาหารแล้วการที่มันไปมีผลกับการเคลื่อนที่ของธาตุอาหารมันก็ไปมีผลกับการเจริญเติบโตของพืชเราโดยตรงดังนั้นไอ้หลักคิดที่เราบอกว่าอากาศเย็นเราต้องใช้ยาเชื้อราฉีดคุมเอาไว้เพื่อไม่ให้ปัญหาเชื้อราเกิดกลับกันเลยนะครับเพื่อนๆมันกลับกันเลยนะครับมันเป็นมุมกลับเลยนะข้อนี้ระวังให้ดีนะครับไม่งั้นน่ะมันจะกลายเป็นว่าคุณยิ่งรักษาเท่ากับคุณยิ่งทำลายนะครับนะต้องคิดในมุมกลับนี้ด้วยนะครับมันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับถ้าคุณไม่เชื่อในฤดูกาลเน่าที่แล้วที่ผ่านมามันคงบอกอะไรคุณได้เยอะสิ่งที่ผมพูดออกไปนี้เอ๊ะผมก็ฉีดบ่อยนะอาจารย์มันก็ไม่เห็นหายเลยแล้วมันก็เหลือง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 มีก็เหลือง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 พอข้าวออกมาไม่ดำเพื่อนๆรู้ไหมครับว่ามันดำเพราะอะไรมันดำเพราะยาเชื้อราครับมันไม่ใช่ดำเพราะเชื้อราแต่มันดำเพราะยาป้องกันกำจัดเชื้อราเห็นปะล่ะเป็นไงครับไอสิ่งที่เรามองว่ามันคือสิ่งที่เลิศเลอ perfect มันจะช่วยเราจัดการปัญหาสาเหตุโรคในต้นข้าวของเราได้ทุกด้านแต่พอผมพูดอย่างนี้แล้วเพื่อนๆเริ่มเห็นอะไรชัดเจนมากขึ้นไหมครับว่าสิ่งที่เรามโนไปเองว่าเฮ้ยถ้าเราไม่พ่นเชื้อราไม่ได้ดิเดี๋ยวเราจะไม่ได้เกี่ยวแล้วเป็นไงครับยิ่งพ่นยิ่งเหลืองยิ่งพ่นยิ่งเหลืองมันก็เหลืองสิครับเพราะว่าโดสมันเกินแล้วมันไปมีผลกับการเคลื่อนที่ของธาตุอาหารครับโดยตรงด้วยนะยาเชื้อราเนี่ยมันแบ่งออกเป็น2กลุ่มนะครับมันเป็นกลุ่มมันมีกลุ่มประเภทน็อกทำลายกับกลุ่มเขาเรียกว่ากลุ่มดูดซึมหรือกลุ่มพวกกลุ่มปฏิชีวนะครับนะเนี่ยมันแยกออกเป็น2กลุ่มก็ต้องดูด้วยนะครับเพื่อนๆว่าถ้าเราใช้เยอะเกินไปเนี่ยมันมีผลอย่างนี้จริงๆที่นี่เนี่ยมันมีคำถามกับเพื่อนๆหลายๆกลุ่มนะครับที่ยังถามผมมาเสมอเลยว่าโอเคแหละในเมื่อมันเกิดแล้วเราไม่โฟกัสตรงนั้นแล้วที่นี่เนี่ยถ้าเราจะควบคุมเช่นเราอยากจะใช้นะเพื่อความสบายใจของเราอ่ะเราอยากจะใช้อ่ะเราควรจะใช้ยังไงอย่างเป็นเหตุเป็นผลแล้วก็ถูกต้องการใช้ยาป้องกันย้ำนะครับว่าป้องกันนะไม่ใช่รักษานะป้องกันเชื้อราเนี่ยมันควรจะใช้ก่อนที่ปัญหาจะเกิดแต่ไม่ควรที่จะมีความถี่มากจนเกินไปเพราะมันไปมีผลกับพืชเราโดยตรงเนาะนอกจากมันกำจัดเชื้อราแล้วมันยังไปเป็นอุปสรรคกับการเจริญเติบโตของพืชเราด้วยอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะไหนๆก็จะพูดมาถึงส่วนนี้แล้วเนาะเพื่อนๆเนาะเดี๋ยวก็ขอเสริมอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องที่เพื่อนๆถามผมเข้ามาว่ากลูโคสกับอากาศเย็นเนี่ยมันใช้ได้ผลจริงไหมข้อนี้ต้องบอกตรงๆเลยนะครับเพื่อนๆมันมีสิ่งที่ดีกว่ากลูโคสเนี่ยเพื่อนๆจะเชื่อผมไหมครับแล้วเพื่อนๆจะทำไหมครับการปรับโครงสร้างดินนะครับเพื่อนๆมันทำให้ข้าวเราเนี่ยมันมีภูมิต้านทานในตัวเองโดยที่เราไม่ต้องไปหาเคมีสังเคราะห์มาช่วยเลยถ้าเพื่อนๆทำได้นะครับถ้าเพื่อนๆทำได้นะก็ลองดูนะครับเรื่องของการปรับโครงสร้างดินนะลองหันมาทบทวนลองหันกลับมาย้อนถึงเรื่องพื้นฐานบ้างครับเพราะอะไรอย่างกรณีที่ ข้าวเรามันเข้าสู่อากาศเย็นเนี่ยเพื่อนๆแล้วเราไปใช้กลูโคสแบบต่อเนื่องเลยนะยาวๆติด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 มันไม่แสดงผลเพราะแสงมันน้อยไงแต่มันเข้าอ่ะมันเข้าเพื่อนๆพอมันเข้าปุ๊บพอมันลุดไปเข้าสู่อากาศที่ร้อนมีแสงมากมาปกติเนี่ยข้าวไหลลุดเลยพอลุดปุ๊บได้แต่ใบเลยเพื่อนๆรวงมีนิดเดียวรวงมีกระจิ้วเดียวแล้วนอกจากมีกระจิ้วเดียวแล้วดำด้วยลายด้วยลีบด้วยเต็มนาเลยเห็นไหมครับเพราะฉะนั้นอ่ะไม่มีอะไรดีเกินกว่าธรรมชาติบำบัดธรรมชาติครับเพื่อนๆก็คือเรื่องของการใช้อินทรีย์เข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องหรือมามีบทบาทโดยตรงกับเรื่องของการทำให้ปัจจัยพื้นฐานการเจริญเติบโตของพืชเนี่ยมันมีผลกับเรื่องของระบบแอนติบอดีของเขาให้มันทำงานสมบูรณ์แล้วก็การปรับตัวของเขาไม่ต้องแบบเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเดี๋ยวปรับตัวแบบคือมีสารมาเร่งเช่นกลูโคสมาเร่งเช่นมีอะมิโนมาเร่งเช่นมีอะไรอ่ะปุ๋ยเกล็ดมาเร่งฮอร์โมนนู่นนี่นั่นมาเร่งหรือมียาป้องกันเชื้อรามาทำปฏิกิริยาพวกนี้มันล้วนแล้วแต่มันเป็นตัวสร้างปัญหาทั้งนั้นนะเพื่อนๆถ้าสภาพแวดล้อมมันไม่เอื้อนะมันไม่ใช่ตัวส่งเสริมที่ทำให้ข้าวมันเจริญเติบโตได้ดีนะถ้าสภาพที่มันวิกฤตเช่นสภาวะแสงมันวิกฤตหรืออากาศมันวิกฤตเนี่ยอุณหภูมิความเย็นมันวิกฤตเนี่ยเพื่อนๆเราต้องใช้ธรรมชาติเข้ามาบำบัดตัวมันมันเหลืองก็ปล่อยให้มันเหลืองไปตามธรรมชาติแล้วหลังจากสุดเหลืองเราก็ค่อยมาว่ากันไปตามสถานการณ์อย่าให้มันเป็นการฝืนอย่าให้มันเป็นการโตแบบฝืนธรรมชาติดูท่าทีให้สภาพเวลาสภาพอากาศมันเหมาะสมแล้วค่อยเริ่มเอาเคมีเข้ามาประยุกต์เอามาจูนอย่างนี้จะทำให้ข้าวที่มันสู้กับวิกฤตอากาศเย็นเนี่ยผ่านพ้นวิกฤตนั้นไปได้ด้วยดีผมก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆไอ้ที่พยากรณ์ว่าอย่างงุ้นว่าอย่างเงี้ยเพราะที่ผ่านมาเนี่ยมันก็หลอกมารอบนึงแล้วว่ามันฝนน้อยน้ำน้อยใช่ไหมสุดท้ายเป็นไงมันนักเอาช่วงท้ายผมว่าเนี่ยไอ้หนาวนี่นะเพิ่ถึงเมษาไม่หนาวมากหรอกแต่จะเป็นอย่างเงี้ยเลื่อยเฉยไปอย่างเงี้ยมันทำให้เราแบบงุดงิดกับการทำพืชกับการปลูกพืชก็สรุปนะเพื่อนๆนะคือเรื่องของการใช้ยาเชื้อรานะควรคำนึงถึงความจำเป็นเป็นหลักนะไม่ใช่ว่ามันไม่มีสภาพอะไรที่มันแบบเป็นคิดว่าเป็นตัวกระตุ้นเราก็ไม่จำเป็นต้องใช้มันเนาะแล้วก็ไอ้เรื่องเนี้ยเรื่องความเข้มข้นของสารละลายที่เราใช้เนี่ยเรื่องนี้ค่อยๆจูนนะเพื่อนๆนะค่อยๆลดค่อยๆจูนเอาไอ้นั่นมันเกินแล้วพ่นแล้วมันแดงเราก็จำไว้ว่าเราใช้เท่านี้มันแดงนะมันเกินนะมันไม่ดีนะพ่นระยะความสูงเท่านี้มันไม่ดีนะข้าวมันชะงักมันไหม้นะก็ค่อยๆลดค่อยๆลดค่อยๆลดจูนลงมาจูนลงมาหัดมีข้อมูลสักนิดเพื่อนๆเพราะอย่างน้อยเราจะได้ดูย้อนหลังได้ว่าอ๋อครั้งนั้นน่ะเราฉีดปริมาณเท่านี้แล้วข้าวมันมีผลอย่างนี้เราจะได้ค่อยๆจูนจูนจูนมาสุดท้ายเราจะเจอจุดที่มันพอดีกับข้าวเราเลยในกลุ่มสารแต่ละตัววิธีการแบบนี้สามารถนำเอาไปใช้ได้กับข้าวทุกชนิดและพืชทุกชนิดเลยนะเพื่อนๆคือค่อยๆค่อยๆลดโดสค่อยๆลดโดสค่อยๆลดโดสมาให้มันพอดีจนไม่มีผลข้างเคียงกับใบข้าวเราโดยการเก็บข้อมูลเชิงสถิติในด้านปริมาณความเข้มข้นของสารละลายกับเพดานบินแล้วก็น้ำทำละลายแล้วเปรียบเทียบข้อมูลย้อนหลังช่วงเวลาไหนจังหวะไหนที่ไม่เกิดผลข้างเคียงเอาแบบนั้นเป็นต้นแบบในการใช้เป็นตัวตั้งต้นฉีดพ่นสารป้องกันกำจัดเชื้อราแล้วก็แมลงแล้วก็ฮอร์โมนในนาข้าวของเราฝากไว้ครับ